นี่คือการปะทะระหว่าง Control Speakerman Titan กับ Speakerman Titan นะครับผม มาดูซิว่าใครจะชนะ นี่คือศึกระหว่างยักษ์ใหญ่ปะทะยักษ์ใหญ่นะครับผม เรามีสองคู่นะครับผม อันนี้คือคู่แรกนะครับผม คู่ยังไม่คู่เอกนะครับผม อันนี้กำลังปะทะกันเลย จริงๆแล้วตัวนี้มันต้องสู้กับ TV Man แต่เราไม่มีนะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าใครจะชนะครับผม น่าจะสูสีกันอยู่นะครับผม ไฟไหม้ทุกทุยไฟไหม้กัน ทั้งสองเลยนะครับผม ก็ไปอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ ชื่อว่าใครจะชนะ ศึกนี้ยิ่งใหญ่หลวงนัก อ้าว Titan Speakerman ตุยนะครับผมแพ้ไปแล้ว Control Titan Speakerman ใช้ชนะนะครับผม เย้ถ้า Control Speakerman ชนะ เท่ากับชนะไปเลยนะครับผม2-0นะครับผม3ใน0เท่านั้นนะครับผม เป็นนะ3ใน2ป่ะ <laughs> ไม่รู้นะครับผม นี่ครับ ปะทะกันอย่างเมามัน บินนั้นทั้งคู่นะครับ ไม่รู้ว่าตานี้ใครจะชนะนะครับอ้าว Control Speakerman ชนะอีกแล้วนะครับผม เย้ชนะไปเลย ไม่มีอะไรให้นะครับผม นอกจากคำว่า เยี่ยมเลยไปแล้ว <laughs> คู่ที่สองครับคู่เอกของวันนี้ ระหว่าง G-Man กับ Titan Camera Man นะครับผม G-Man Titan Camera Man ถึงเวลาปะทะกันแล้ว ครับผมตอนนี้ G-Man ปล่อยลำแสงไปแล้วครับ แต่ทำอะไร Titan Camera Man ไม่ได้นะครับผมเพราะมีโล่นะครับผมถือว่าโกงไหมถือว่าไม่โกงนะครับผม นี่ครับผมเริ่มทำลายได้แล้ว ไอ้เองมาจากไหนเนี่ย เองไม่เกี่ยวสิ นี่ครับ ดูเหมือนว่าผู้เสียเปรียบน่าจะเป็น Titan Cameraman นะครับผม ยักษ์ใหญ่คนนี้เอาเรื่องอยู่นะ เสียดายที่ไม่มี TV Man Titan เราเลยมีแค่สองคู่เท่านั้นนะครับผม นี่คู่เอกนะครับผม อ้าว Cameraman Titan ตายนะครับผม G-Man ชนะนะครับผม โอ้โห ยกที่สองนะครับผมระหว่าง G-Man กับ Titan Cameraman นะครับผม ได้เวลาเปิดฉากปะทะกันนะครับผมเหมือนจะลำแสงของ G-Man น่าจะรุนแรงเกินไปนะครับผม ทะลุโล่เลยฮะตอนนี้เขาเก็บโล่ไปแล้วนะฮะอ้าว G-Man เอ้ยทุย Titan Cameraman ชนะครับผมเท่ากับว่าตอนนี้1-1นะครับผม ยกที่สามนะครับผมระหว่าง G-Man กับ Titan Cameraman นะครับผม ได้เวลา ปึ๊บ เอาเลยโอเคครับดูเหมือน Titan Cameraman จะเสียเปรียบนะครับผม โดนโจมตีอย่างหนักเลยฮะ คู่นี้ใครจะชนะนะครับผม คู่นี้ใครจะชนะ ดูเหมือน G-Man น่าจะชนะนะครับผม ตอนนี้ อ้าวเรียบร้อยนะครับผม2-1ครับผม มียกที่ 4 เกิดขึ้นแล้วครับผม ยกที่ 4 ถ้า Titan Cameraman ชนะ มันก็จะเท่ากับ2-2 ดังนั้นเราต้องปะทะกันอีกตาหนึ่ง แต่ถ้า G-Man ชนะคือชนะไปเลยนะครับผม ไม่มีคลิปลง ก็อัดวนไปงี้แหละ ตอนนี้ครับเหมือน Cameraman จะโดนลุมนะครับผมโดย Skibi Toilet ตัวเล็กนะครับผม ซึ่งมันทำเรียกความสนใจจาก G-Man ได้นะครับผม เรียบร้อยฮะ G-Man เป็นฝ่ายชนะครับผม ด้วยสกอร์3-1 นะครับผม เย้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมการปะทะระหว่างยักษ์ใหญ่ของฝั่ง Skibi Toilet กับฝั่ง Cameraman นะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว